สื่อเวียดนามได้พาดหัวข่าวนะคะว่าเส้นทางสู่โอลิมปิกของประเทศไทยยังลำบากมากโธ่ประเทศเพื่อนบ้านไม่ให้กำลังใจกันเลยอ่ะน่าน้อยใจมากเรามาฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะสื่อเวียดนามนะคะได้พาดหัวข่าวว่า ปีนี้นะคะเส้นทางสู่โอลิมปิกของไทยก็ยังลำบากมากๆในการแข่งขันโอลิมปิกในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ แต่ปีนี้เรามีการคัดเลือกโอลิมปิกแล้วใช่ไหมคะสื่อเวียดนามก็ได้นำตารางการแบ่งกลุ่มของประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะมานำเสนอข่าวว่าเห็นไหมว่าประเทศไทยก็ยังอยู่กลุ่มเดียวกับสหรัฐอเมริกาอิตาลีและเจ้าบ้านอย่างโปแลนด์ทำให้ปีนี้ ประเทศไทยเส้นทางของโอลิมปิกที่จะไปสู่โอลิมปิกที่ฝรั่งเศสนั้นยังลำบากมากจริงๆเวียดนามยังพูดประโยคนี้ด้วยนะคะว่าตำนานเจ็ดเซียนของเราแม้ว่าจะชนะการแข่งขันในระดับนานาชาติมาหลายรายการทั้งใหญ่และรายการเล็กด้วยแต่สนามที่มีชื่อเสียงที่สุดสนามที่นักวอลเลย์บอลหรือนักกีฬาทั่วโลกอยากไปมากที่สุดนั่นก็คือโอลิมปิกแต่พวกเขาเหล่านั้นตำนานเจ็ดเซียนไม่สามารถพาประเทศไทยไปสู่จุดสูงสุดของการแข่งขันได้และณตอนนี้ตำนานเจ็ดเซียนก็ได้หันหลังให้กับนามทีมชาติของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเวียดนามได้กล่าวอีกนะคะในปี สองพันสิบหก ที่ประเทศไทยพ่ายให้กับญี่ปุ่นตอนนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะเป็นแมตช์ที่น่าจดจำที่สุดสำหรับประเทศไทยเลยทีเดียวถ้าทุกคนจำได้นะคะก็มันก็มีเรื่องเอ่อกรรมการด้วยนะคะโอ้โหก็ยังจดจำมาถึงทุกวันนี้จริงๆค่ะและในปี สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือก ประเทศไทยก็แพ้ให้กับเกาหลีใต้ ก็ทุกคนก็เห็นน้ำตาของรุ่นตำนานเจ็ดเซียนนักตบของเราที่ปัจจุบันนี้ก็เล่นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพียวบิ๋มบีมก็ได้เห็นน้ำตาไปพร้อมๆกันนะคะเราก็พ่ายให้กับสองประเทศนี้นะคะพ่ายให้กับญี่ปุ่นในปี สองพันสิบหก และพ่ายให้กับเกาหลีใต้ในปี สองพันยี่สิบ แต่ณเวลานี้ต้องพูดได้เลยนะคะว่าประเทศไทย มีผู้เล่นที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ปลื้มจิตถินขาวยังพูดนะคะว่ารุ่นน้องนะปัจจุบันนี้เพียวบิ๋มบีมแนนเตยปิยนุชพรพันธ์เล่นได้เก่งกว่ารุ่นของเธอซะอีกรุ่นตำนานเจ็ดเซียนซะอีกเวียดนามได้บอกว่าเราอาจจะ เล่นได้ลำบากแข่งขันได้ลำบากมาก เพราะว่ากลุ่มของไทยในการคัดโอลิมปิก สิบหก กันยายนนี้ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ กลุ่มเรามีใครบ้าง เจ้าภาพโปแลนด์ อิตาลี สหรัฐอเมริกา เยอรมนี ประเทศไทย โคลัมเบีย เกาหลีใต้ และสโลเวเนียค่ะ เวียดนามก็เป็นห่วงเลยค่ะ อ่ะ คิดในแง่ดีเวียดนามก็เป็นห่วงเพราะว่าเพื่อนบ้านเราใช่ไหมคะ เขาก็อยากให้เราไปโอลิมปิกเลยค่ะ ประเทศไทยก็อยากไป เพื่อนบ้านก็อยากเห็นทีมในอาเซียน ทีมในเอเชีย เข้าสู่โอลิมปิกได้มากขึ้น ใน แปด ทีมที่แอดได้พูดนะคะ โปแลนด์ อิตาลี สหรัฐ เยอรมนี ไทย โคลัมเบีย เกาหลีใต้ สโลเวเนียนะคะ ใน แปด ทีมนี้เอาเพียง สอง ทีมแรกเข้าสู่โอลิมปิกทันทีนะคะ ถ้าโชคดีเราได้เข้าไปแน่นอน ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าโชคไม่เข้าข้างในเดือนกันยายนนี้ เราต้องทำอันดับโลก World Ranking ตั้งแต่ VNL ปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ที่กำลังจะแข่งขันให้ดีที่สุด ถ้าเราไม่ผ่านรอบคัดเลือกในเดือนกันยายนนี้นะคะ อย่างที่บอกเราจะมีรายการเก็บคะแนนนั่นก็คือ VNL ปีนี้นะคะ พฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และชิงแชมป์เอเชียในเดือนพฤศจิกายนอีก และปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นรายการสุดท้ายนั่นก็คือ VNL ครั้งสุดท้ายนะคะ ดังนั้นเราต้องเก็บคะแนนในการแข่งขันที่มี World Ranking ให้ได้มากที่สุด อันนี้พูดในเวลาที่โชคไม่เข้าข้างเรานะคะ ถ้าเราไม่เข้าสองทีมในการคัดเลือกโอลิมปิกปลายเดือนกันยายนนี้ เราก็ต้องทำ World Ranking ให้ได้ แต่อย่างที่บอกค่ะ ไม่มีใครทราบเลยจริงๆ เราอาจจะเป็นสองทีมที่เข้าสู่โอลิมปิกในรอบคัดเลือกก็เป็นได้ ถูกไหมคะ ถามว่ายากไหมที่สื่อเวียดนามพูดว่าเราเจอเจ้าภาพ เราเจออิตาลี เราเจอสหรัฐ ก็ยากนะคะ แต่มันไม่ยากเกินความสามารถของนักตบสาวไทยที่กำลังมีไฟณตอนนี้ แอดพูดได้เลยนะคะ เวียดนามให้กำลังใจเราหน่อยสิ <laughs> อ่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ สื่อเวียดนามพาดหัวข่าวแบบนี้ว่าเส้นทางสู่โอลิมปิกของประเทศไทยในครั้งนี้ลำบากมากๆ เขาพูดอย่างนี้เลยนะคะว่าลำบากสุดๆ ลำบากมากๆ อ่ะ เล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยทัวร์นาเมนต์เพื่อไปสู่โอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ให้ได้ด้วยค่ะ